สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆเรามาพบกันในห้องเรียนวิชาการงานอาชีพค่ะ กับคุณครูยุวดี ทองคำค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาพาเด็กๆเรียนรู้กันเรื่องงานเกษตรค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องงานเกษตร วันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้กันใน 2 หัวข้อนะคะ นั่นก็คือหลักการปลูกผักสวนครัวในภาชนะ และวัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมือที่ใช้ในการปลูกผักสวนครัวในภาชนะค่ะ หลักการปลูกผักสวนครัวในภาชนะ 1. การเตรียมภาชนะ ภาชนะที่ใช้ปลูกผักสวนครัวควรดัดแปลงจากสิ่งที่ใช้แล้วหรือชำรุดเล็กน้อย หรือหาได้ง่ายเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย และใช้สิ่งของเหลือใช้ให้มีประโยชน์ ภาชนะที่ใช้ควรมีความลึกไม่เกิน 10 เซนติเมตร หากก้นภาชนะไม่มีรูต้องเจาะรูให้น้ำระบายออกได้ เพื่อป้องกันน้ำขัง และรากพืชเน่าค่ะ 2. การเตรียมพันธุ์พืช พันธุ์พืชที่ใช้ในการปลูก ควรเป็นพันธุ์พืชที่หยั่งรากตื้น เช่น ผักบุ้งจีน คะน้า ผักกาดหอม ผักกาดขาว ต้นหอม ผักชี ขึ้นช่าย กุ้ยช่าย สะระแหน่ โหระพา กระเพรา พริกขี้หนู ตะไคร้ นอกจากนี้ พันธุ์พืชที่เป็นเมล็ดควรเลือกที่แก่จัดและแห้ง สำหรับพันธุ์พืชที่เป็นกิ่งชำควรเลือกที่ไม่อ่อนหรือแก่เกินไปค่ะ 3. การปลูกควรศึกษาวิธีปลูกผักสวนครัวแต่ละชนิดให้เข้าใจก่อนปลูก เลือกปลูกผักสวนครัวตามฤดูกาล ปลูกผักสวนครัวที่ให้ผลผลิตได้ตลอดปี ปลูกผักหลายชนิดในแปลงเดียวกัน ปลูกผักที่มีอายุเก็บเกี่ยวสั้นบ้างยาวบ้างคละกันไป ในแปลงเดียวกัน ปลูกผักชนิดเดียวกัน แต่ทยอยปลูกครั้งละ 3-5 ต้น หรือเพียงพอสำหรับรับประทานในครอบครัวได้ในแต่ละครั้งที่เก็บเกี่ยว ก็จะทำให้ผู้ปลูกมีผักสวนครัวที่สดใหม่ เก็บรับประทานได้ทุกวันตลอดปีค่ะ 4. การดูแลรักษา ควรให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างเพียงพอ กำจัดวัชพืชและศัตรูพืชเป็นประจำ 5. การเก็บเกี่ยว ควรเก็บเกี่ยวเมื่ออายุเหมาะสม ตามจุดประสงค์ของการนำไปใช้ประโยชน์ เช่น ผักชี สะระแหน่ ที่จะนำไปตกแต่งอาหาร ให้เด็ดแต่พอใช้ ส่วนที่เหลือสามารถเจริญเติบโตต่อไปค่ะ วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ปลูกผักสวนครัวในภาชนะ 1. ดินร่วนหรือดินร่วนปนทราย ใช้สำหรับให้รากพืชยึดเกาะเพื่อเจริญเติบโต 2. แกลบดิน แกลบเผาหรือถ่านแกลบ ใช้ผสมดินเพื่อทำให้ดินร่วนซุย น้ำและอากาศผ่านได้สะดวก รากพืชชอนไชได้ง่าย และยังช่วยปรับสภาพดินให้เกิดความสมดุล ป้องกันการเกิดโรคในดิน ช่วยดูดซับความชื้นและลดความร้อนในดินได้ 3. ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก ใช้เพิ่มธาตุอาหารพืชในดิน 4. ปูนขาว ใช้ปรับสภาพดินที่เป็นกรดให้เหมาะสมต่อการปลูกผักสวนครัวในภาชนะ 5. ภาชนะ เช่น กระมังพลาสติก ถังน้ำ ขันน้ำ ยางของรถยนต์ ท่อคอนกรีต กาบมะพร้าว กระบะเปลือกไม้ กระถางดินเผา ใช้สำหรับใส่ดินปลูกผักสวนครัว 6. ช้อนปลูก ใช้ขุดย้ายต้นกล้า ขุดหลุมปลูกพืช ตักดิน ตักปุ๋ย 7. ส้อมพรวน ใช้พรวนดินให้ร่วนซุย 8. บัวรดน้ำ ใช้รดน้ำผักสวนครัวในภาชนะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าตัวอย่างช้อนปลูกนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าส้อมพรวนนะคะ จะเป็นในลักษณะเหมือนสามง่ามค่ะ และก็บัวรดน้ำนะคะ ซึ่งบัวรดน้ำนะคะ เหมาะแก่การรดต้นกล้าหรือต้นไม้เล็กๆนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆสำหรับในชั่วโมงเรียนวันนี้นะคะ ที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์นะคะ การปลูกพืชผักสวนครัวกันไปแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆนะคะ จะได้รับความรู้มากขึ้น และก็ในชั่วโมงหน้านะคะ เราจะมาดูวิธีนะคะ การเตรียมปลูกพืชผักสวนครัวกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ